ล่าสุดที่เจ็บปวดที่สุดคือโมจิ โมจิไหม โมจิหนูหล่น <laughs> คือหนูไปซื้อโมจินามะ ช่วงนี้หนูคลั่งนามะช็อกโกแลตมาก แล้วแบบหนูก็ไปซื้อโมจิที่ข้างในเป็นนามะช็อกโกแลตมันอร่อยมากที่มินิมาร์ท 25 บาทค่ะ มี2ลูก อร่อยมาก แล้วหนูก็เดินกลับห้อง แล้วเพื่อนก็เหมือนเพื่อนอะมือแบบมือเต็มใช่ไหม แล้วเพื่อนไม่อยากถือแล้ว เพื่อนก็เลยบอกว่าเจดาฝากหน่อยได้ไหม หนูบอกได้ ก็เป็นกล่องข้าว หนูก็ถือกล่องข้าวเพื่อน แล้วเอาโมจิหนูวางไว้ข้างบน คิดยังไงไม่รู้ หนูไม่ได้จับโมจิหนู แล้วหนูก็ถือกล่องข้าวเพื่อนกับกล่องข้าวหนู อย่างนี้ แล้วโมจิหนูก็วางอย่างนี้ หนูก็ถือ2มือเลย ก็เดิน แล้วก็ ตุ้ม โมจิร่วง แล้วก็กลิ้งกลิ้ง <laughs> โมจิ2ลูก กลิ้งกลิ้งกลิ้งอยู่กับพื้นอ่ะ แล้วเพื่อนก็ทุกคนแบบหยุดแล้วก็มองแล้วก็แบบ แล้วหนูก็ หันไปมองแล้วแบบคนข้างหลังที่เดินแบบกำลังเดินต่อจากพวกหนูมาเขาก็แบบ แล้วก็ค่อยๆเดินผ่านไป แล้วก็หนูก็เก็บโมจิไปทิ้ง ด้วยความเศร้า แล้วคือตอนนั้นน่ะตลกมากคือเพื่อนน่ะเงียบกริบเลยเหมือนทุกคนแบบไว้อาลัยให้โมจิอ่ะ เพราะว่าเราผ่านมินิมาร์ทกันมาเยอะพอควรแล้ว แล้วแบบคงไม่เดินกลับไปแล้ว เพราะว่า ห้องเรียนก็อยู่ไกลและกำลังจะเข้าเรียนแล้วนะคะ โมจิหนู ใช่ทุกคนไว้อาลัยให้ ทุกคนไว้อาลัยให้โมจิ แล้วหนูก็แบบเพื่อนก็บอกว่าแบบเจดาไม่เป็นไรนะ <laughs> ก็แบบ ไม่เป็นไร แล้วก็หัวเราะหัวเราะไปนะคะ แต่ความจริงข้างในเจ็บปวดมาก ถ้าเพื่อนดูอยู่อยากให้เพื่อนรู้ไว้ ข้างในมันเจ็บปวด แล้ววันนี้หนูก็ได้ไปซื้อมาแล้วโมจินามะ แต่ครั้งนี้ <laughs> เพื่อนมองแบบมองเลยอะแล้วก็บอกว่าเจดาถือดีๆนะ หนูแบบโอเค แล้วหนูก็ถือดีๆ แล้วก็เดิน พร้อมถือโตเกียว ก็เดิน ไปส่งเสริมวิชาการไปติวสอบนะคะ <laughs> ใช่ ได้กินแล้ว อร่อยมาก เพื่อนลุ้น <laughs> ใช่ หนูแบบ I love โมจินามะ and นามะช็อกโกแลตของโรงเรียน